ค่ะ คือถ้าจะให้บอกอุปทานอาจารย์ยกตัวอย่างแบบนี้นะ เหมือนคนที่เพ้อฝันเองเออเอง เหมือนคนที่กำลังหลงในความรัก กำลังแบบว่าเออได้จูงมือกันเดินเนี่ยเขาเรียกว่าอุปทาน จินตนาการไปเอง เป็นอุปทานเกิดขึ้นค่ะ จะไม่ไม่ยกอุปทานในเรื่องการฝึกจิตแล้วมันเป็นภาพเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเราอุปทานไปเอง ตัวนั้นถ้าเราฝึกเห็นแล้วหรือสัมผัสได้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นอุปทาน มันเป็นตัวรู้ในจิตที่มันเกิดขึ้น เพียงแต่ไม่ชัด เราจึงไม่แน่ใจ แต่จริงๆแล้วทุกคนที่เห็นคือนั่นแหละคือเป็นจิตสัมผัสได้ แต่มันอาจจะอย่างอ่อนอย่างกลางหรือแก่กล้าเท่านั้น ให้ทำความมั่นใจให้กับตัวเอง การเห็นมันอาจจะไปเห็นในภพไหนภูมิไหน หรือสื่อไหนที่มันติด หรือเราไปต่อติดสารติดเชื่อมติด ให้เรามั่นใจแล้วเราต่อยอดมันจะไปได้เร็วอ่าต่อไปก็คือภพ เมื่อเรามีส่วนที่ไล่มาเราก็จะเกิดภพชาติ เกิดภพชาติเกิดขึ้นก็คือเกิด ชรามรณะในข้อสุดท้าย อ่าเราก็จะหมุนเวียนไปอีกก็คือเป็นอวิชชาที่หมักหมม หมักหมมเข้าไปอีกก็ไปต่อในภพถัดไป มันเป็นวงจรอยู่แค่ไม่มีวันหมดสิ้น พระพุทธองค์จึงได้ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติได้นำมาเผยแพร่ก็คือถ้าเราอยากดับอวิชชาก็คือดับการเกิด เราต้องรู้ให้ทันในสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดับอวิชชาก็คือการดับโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปยาสก็คือดับอาสวะกิเลสทั้งปวงให้ได้ ก็คือดับที่ใจเรา ถ้าใจเรามันทำให้สะอาดได้ เหมือนที่อาจารย์บอก เมื่อจิตมันมีความเมตตา เมื่อจิตมันมีความตั้งใจสูง พันธนาการต่างๆ มันยึดใจกายเราไม่ได้ หาย หายป่วยเลย ใจเราก็ดับลิ่ว ไม่มีอะไรยึดเราได้นะ ค่ะ กายสังขารก็ไม่เกิดขึ้นเลยแม้กระทั่งในนั้น เรารู้สึกว่าเราช่วยเขา เราไม่มีกายสังขาร เรามีแค่จิตที่นำทางว่าเออเราอยากช่วยเขา หรืออยากช่วยตัวเองให้หลุดพ้นทุกข์ เราจะมีใจแค่นำทาง เราจะไม่เห็นแม้กระทั่งกายเรา เวลาเราทรงฌานหรือเราปฏิบัติ เราเหมือนเข้าอรูปฌานหรือเข้าไปสูงกว่านั้น เราจะรู้สึกเราไม่มีกาย แม้กระทั่งพูดอยู่กับทุกคนอาจารย์ก็รู้สึกว่าอาจารย์ไม่มีกาย ไม่ได้ยึดติดกาย อ่า ไม่ได้ยึดติดในกายสังขาร แต่เรายังอยู่ในสังคมเราก็ต้องดูแลรักษากายสังขารนี้คือบ้านเรือนนี้ให้อยู่นานที่สุด เพื่ออาศัยเพื่อจะการฝึกปฏิบัติทำให้เกิดประโยชน์ให้กับตนเองให้มากที่สุด และก็บุคคลรอบข้าง อ่า แล้วก็ญาติพี่น้อง เริ่มจากญาติพี่น้องครอบครัว แล้วก็ไล่ไปเพื่อนฝูง บุคคลที่ไม่รู้จักเรา เผยแพร่ออกไป เหมือนที่พระพุทธองค์ ท่านไม่รู้จักใคร ท่านรู้จักเครือญาติ ก็เริ่มเผยแพร่จากเครือญาติ จากเพื่อนหรือคนที่พบปะท่าน หรือครูบาอาจารย์ท่านองค์แรกที่เคยได้ได้สอนท่าน ก็ไปเผยแพร่ อ่า เช่นกันว่า เราเริ่มจากคนที่เรารู้จัก แล้วก็ขยายออกไปจากคนที่ไม่รู้จัก อ่า เหมือนที่พระพุทธองค์ทรงเผยแพร่ ท่านเผยแพร่จนแบบ โอ้โห สุดยอดมาก เป็นตัวอย่างที่ดี เป็นตัวอย่างที่เราควรเอาเยี่ยงอย่าง เป็นครูบาอาจารย์ที่ หาที่สุดไม่ได้แล้วของโลก เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย และทุกดวงจิต ท่านสอนได้ทุกบัวเลยนะ บัวสี่เหล่าท่านสอนได้ครบทุกขั้นพื้นฐานเลยนะ ตั้งแต่อ่าบัวในตมก็สอนได้ เพียงแต่ท่านได้ให้นิยามว่า ถ้าใครไม่มีบุญสัมพันธ์ ต่อให้ท่านไปพูดเท่าไหร่ เขาก็ไม่ฟังอันนี้จริงค่ะ บุญสัมพันธ์ไม่มีต่อให้พูดเป็นร้อยชาติ เขาก็ไม่ฟัง หรือว่าบางคนมีบุญกรรมมาฝึกกับเราหรือปฏิบัติกับเราหรือเราไปช่วยเขาหมดบุญวาระต่อกันเขาก็ไป อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาที่ เราไม่ต้องไปยึดติดอะไรเยอะ เมื่อถึงเวลามาเขาก็มา เมื่อถึงเวลาหมดบารมีหมดกรรมต่อกันเขาก็ไป เป็นเรื่องปกตินะ อย่าไปซีเรียสอะไรมันจะมามันจะไป ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามวาระ รักษาใจเราไว้ให้ดีที่สุด เป็นตัวอย่างให้ดีที่สุด เพราะว่าอาจารย์ผ่านลูกศิษย์มาเยอะ ผ่านคนก็มาเยอะ มีทั้งมาทั้งไป มีทั้งไปทั้งมา มีทั้งดีและไม่ดี มีทั้งศิษย์ มีทั้งศิษย์ที่ดี มีทั้งศิษย์ที่ล้างครู มีมาเยอะแยะมากมาย คือทุกคนครูบาอาจารย์เขาผ่านมาหมด เจอทั้งคนดีและไม่ดีผ่านมาหมด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องรักษาใจและอโหสิกรรม อย่าไปยึด อย่าไปโกรธ อย่าไปต่อสารกรรม เราจะไปบรรลุ เราต้องดับกรรมทุกอย่าง อโหสิกรรมทุกอย่าง คนเขาจะรู้อะไรผู้ที่ฝึกปฏิบัติถึงไม่มาขออโหสิกรรม เราก็ให้อโหสิกรรม อาจารย์บอกเลยทุกคนถ้าเกิดไม่อายไม่กล้ามาขอขมากรรม ไม่จำเป็นนะ ขอขมาเลยในจิตคุณหลุด เพราะว่าอาจารย์ไม่เคยเอากรรม อโหสิกรรมทุกคนอยู่แล้ว ไว้ในใจอยู่แล้ว ไม่ได้ยึดติด ไม่พร้อมสะดวกจะมีกรรมกับใคร ไม่พร้อมที่จะยึดกรรมกับใคร คือใจมันอิสระแล้ว ทุกคนควรรักษาใจตัวเองให้ดีที่สุด ถามตัวเองให้เต็มที่ก่อน อ่า ถามตัวเองว่าตัวเองจะเอาถึงไหน เราจะฝึกไปถึงไหน เราจะได้ถึงไหน อาจารย์ไม่เคยยึดลูกศิษย์ไว้นะ พอถึงเวลาอาจารย์ปล่อยให้ คือถ้าได้แล้วก็คือไปศึกษาต่อเนื่อง หาครูบาอาจารย์เพิ่มเติมได้เลย หรือถ้ามีแล้วก็ดีฝึกต่อยอด ไม่ ไม่เคยยึดลูกศิษย์ไว้ จะไปไหนจะทำอะไรแล้วได้ดี โอเคยินดีด้วย จะอยู่ไม่อยู่ไม่ ไม่เคยทานไว้นะ ไม่เคยยึดไว้ คือเราจะทำความเข้าใจว่าเออเขามีเหตุอะไร เรามีเหตุอะไร เราต้องฝึกอะไร คือถ้ายังปรึกษาเราก็ช่วยเต็มที่ แต่ถ้าไปก็ต้องปล่อย คือวาระกรรมมันมีแค่เท่านี้ บุญกรรมมันมีแค่เท่านี้ ตามที่พระพุทธองค์บอก ถ้าไม่มีบุญกรรมต่อกัน หรือไม่มีบารมีต่อกันต่อให้พูดเท่าไหร่เขาก็ไม่ฟัง อันนี้จริงพระพุทธองค์ก็เคยเจอ เช่นกันค่ะ อะไรก็ดีควรรักษาใจตัวเองไว้ให้ดีที่สุด แล้วก็ช่วยบุคคลรอบข้างให้ดีที่สุด เราก็จะต่อยอดไปได้ ต่อไปชีวิตก็จะดีไปหน้า มันเป็นข้อสำคัญมากที่ว่า ทุกคนจะต้องมีใจนำทางก่อน เมื่อหลายคนที่ที่เขาจิตใจอ่อนแอ ที่มาฝึกในแนวทางของอาจารย์ ตอนแรกฝึกได้ ได้ดีมาก แต่หลังๆ เจอสื่อต่างๆคุมเพราะอะไร เพราะใจเขาไม่เข้มแข็ง เขาคิดว่าเขาเคยได้แล้วเขาทำไม่ได้ เขาจึงคิดตลอดว่าสื่อคุมอยู่ตลอด แต่จริงๆไม่ใช่นะ มันอยู่ที่ใจ ใจถ้าคิดว่าเขาคุม เราก็โดนคุม ถ้าใจเราคิดว่าเราสู้ได้ เราก็หลุด เพราะอาจารย์สังเกตหลายคน แล้วก็ที่ตัวเองเคยฝึกมาเหมือนกัน ถ้าเราคิดว่าเราหลุดเรารอด เราหลุดนะ จะไม่เจอคุม แต่คนที่จิตใจไม่เข้มแข็ง ส่วนใหญ่จะโดนเขาคุมเพราะว่าอะไร เพราะใจมันอ่อนไหว สื่อต่างๆเขารู้ใจเรานะ ว่าเราลังเล ว่าเราคิดกลัวเขา เขารู้นะ บอกเลยว่าสื่อเหล่านี้มันมันคุมเราได้ มันสื่อเราได้ ตั้งแต่จิตเราอ่อนไหว ลังเลเขาเห็นเขาจะรู้เลย อ่าเขาจะรู้แล้วว่าเราใจไม่จริง เขาจะคุมเราได้ทันที แต่ถ้าเราทำใจไม่กลัวทำใจให้เข้มแข็งทั้งที่อาจจะไม่เคยเจอสื่อตรงนี้อาจารย์ทำใจเข้มแข็งไว้ก่อน มาเลยไม่กลัว ฉันมีกรงทอง ฉันมีฉันมีดาบสู้ เนรมิตได้ อาจารย์คิดแค่เท่านี้ลุยเลยค่ะ ชนะหมด อยากให้ทุกคนได้ได้ทำจิตให้เข้มแข็ง ถ้าทำจิตท้อว่าเขาคุมเราก็จะโดนคุมอยู่ตลอด เพราะจิตเรามันอ่อนไหว เหมือนธาตุอ่อนเขาเรียกจิตที่อ่อนไหวคือจิตที่ธาตุอ่อน เมื่อจิตที่เข้มแข็งเมื่อไหร่เขาจะกลัวเรามาก อาจารย์จะสอนทุกคนเลยว่า ถ้าเรากลัวเขาเขาจะไม่กลัวเรา แต่ถ้าเราไม่กลัวเขา เขาจะกลัวเรามาก เพราะเขาคิดว่าคนนี้โอ้โหมันเก่งจริงนะ มันไม่กลัวเลย ทั้งที่เราไม่เก่งเลยนะ บอกเลยสมัยก่อนไม่เก่งนะ แต่มีใจนำทางไว้ก่อนว่ากูไม่กลัวมึงมึงมาเลย กูสู้มึงได้ มึงมา อาจารย์บอกมึงเข้ามาเลย เพราะอาจารย์ผ่านเรื่องพวกนี้มาเยอะ คือเจอผีอำแล้วไม่ยอมออก สวดเท่าไหร่ก็ไม่ออกอะไรก็ไม่ออกทำทุกอย่างก็ไม่ออก วินาทีสุดท้าย มึงกูจะฆ่ามึงมึงจะออกไม่ออก อาจารย์พูดอย่างนี้เลย มึงจะออกไม่ออก เขากลัวแล้วเขาว่าใจเรามันสู้จริงเขาออกนะ ออกทันทีเลย อาจารย์เลยอ๋อเทคนิคมันอยู่ตรงนี้นี่เอง เราเข้าใจแล้วคือเราต้องทำใจให้เข้มแข็งอ่าเมื่อใจเราเข้มแข็งเขาจะกลัวเรามาก ทั้งที่สวดอะไรแล้วก็แล้วอะไรแล้วก็แล้ว บางเฉพาะบางอันนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แนะนำให้ทำทุกอันเราต้องดูจังหวะ คือเราแผ่แล้วอะไรแล้วก็ไม่เอาลุยเลยค่ะ ตอนนั้นคือลุยเราให้โอกาสเขาก่อน ให้โอกาสถ้าให้โอกาสแล้วไม่ทำก็คือสั่งสอนเหมือนพระแม่กวนอิมสั่งสอนงอคง เช่นกัน แล้วที่สุดเขาก็ยอมแล้วก็กลับมาดี เราสั่งสอนไม่ให้ถึงตาย แต่เราอยากให้เขาได้คิด ได้รู้ว่าเอออันนี้มันไม่ถูก อันนี้มันไม่ควร ควรปรับตัวนะ เห็นไหมเหมือนที่อาจารย์บอกทำไมพระมหาพรหมศรีนาท่านเป็นผู้สร้างหรือพรหมลิขิต เราทราบในนามท่านว่าคือผู้มีความเมตตาจิต เราเข้าใจเนาะ เออแต่ทำไมลงโทษอาจารย์อ่ะอาจารย์คิดนะตอนแรกคือคิดว่า เอ๊ะไหนไหนว่าทำไมลงโทษแรงจังเลยพระพรหมอะไรลงโทษหนักมากแบบโอ้โห ชักดิ้นชักงอไม่สำนึกไม่ได้ก็ร้องอยู่นะเป็นชั่วโมงก็ร้องอยู่นั่นแหละโอ้ปางตายเลย กลัวมากเลย เข็ดละเข็ดหลาบมากเพราะอะไร ผู้ที่มีความเมตตาสูง ท่านก็กำลาบเราสูงเหมือนกัน นั่นแหละคือความเมตตาคือเมตตาอยากให้เราได้ดีเขาเรียก อาจารย์ก็นั่งคิดพิจารณาโอ้ท่านรักเราเมตตาเรานะ ถ้าท่านไม่มาลงโทษเรา ชีวิตเราไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไป อาจจะคิดไม่ดี เพราะช่วงวัยรุ่นนี่จะเป็นคนที่ดื้อคิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ คือเป็นคนดีอยู่แต่ว่าด้วยความดื้อของเรา อ่า มันดื้อมาก จิตมันก็จะวอกแวก นู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลา คือไม่ฟังความเขาเรียก แต่พอเรารู้วิธีละ เออ เราก็ดีขึ้น ก็ต้องขอบคุณท่านที่มาปราบเหมือนกัน ทุกวันนี้ขอบคุณท่านตลอดนะ ขอบคุณที่ที่มาปราบลูก ถ้าไม่ได้พระองค์มาปราบลูกไม่รู้จะไปถึงไหน ขอบคุณพระแม่กวนอิมที่ฝากองค์พระมหาพรหมสีหน้ามาสั่งสอนเราก่อน คือท่านดูเราตลอดนั่นแหละ แต่ท่านฝากมาดูค่ะ ฝากมาให้จัดการเราก่อนค่ะ พ่อปู่สามภพก็ใจดี คือทุกพระองค์ใจดีมาก คือทุกพระองค์ล้วนตั้งใจอยากให้เราได้ดี พระพุทธองค์ก็ยิ่งใจดี มาหาอาจารย์ทุกวันเลย ทุกตีสี่ตีห้าที่เราปฏิบัติ อาจารย์จะชอบตื่นตีสี่ตีห้าปฏิบัติ เพราะว่าพระองค์ออกมาโปรด และหลังจากนั้นที่สื่อสารกับท่านได้ ท่านก็จะออกมาตลอดเวลาที่เราสื่อสารค่ะ